สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูสถิติหวยออกวันศุกร์นะครับงวดนี้หวยออกวันศุกร์ออกวันที่2พฤษภาคม68งวดนี้จะเป็นสลากสัญจรด้วยนะครับหวยจะไปออกที่จังหวัดกรุงเทพที่ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ท่านใดที่สนใจสามารถตามไปดูกันได้ หวยออกวันศุกร์นี่รวบรวมข้อมูลมาจาก ย้อนหลัง 20 ปี ข้อมูลที่ใช้นำมาจากเว็บ tepexcel.com นะครับ แนวทางสลากกินแบ่ง สำหรับซื้อสลากกินแบ่งกับ N3 2 ตัวที่ได้มาเนี่ย จะมีเลข 52 แล้วก็ 20 40 75เท่าที่ผมดูเนี่ย ตัวเด่นของเขาอ่ะ จะมี0นะครับมี0เป็นส่วนใหญ่แล้วก็มี2 0เนี่ยออกมาบ่อย เลข2แล้วก็มีเลข7นะครับเลข7นี้ต้องระวัง ที่ออกบ่อยมากๆจะ เป็น 20เลขที่ลงท้ายด้วย0นะครับ อาจจะมี70ติดมาได้แล้วก็20กับ02เนี่ยงวดนี้ขายดีเพราะว่า เป็นวันเกิดพระเทพ แล้วก็ถ้าเป็น3ตัวส่วนในส่วนของ3ตัวนี่จะมีเลข664 498แล้วก็621 859ถ้าเป็นเลขเด่น เลขเด่นผมให้6เด่นเพราะว่า6มาเยอะ แล้วก็มี1แต่ว่าที่ต้องระวังเนี่ยจะเป็นเลข9ครับ อาจจะมี9สรุปแล้วก็ ผมคิดว่า0นะมา จากแนวทางที่ดู หวยออกวันศุกร์ งวดนี้ผมคิดว่า0ต้องระวัง0อาจจะแบ่งไปซื้อเลขที่ติด0เยอะหน่อย เลข0งวดนี้มาแรงขายดีด้วย โอกาสออก0ก็เยอะ ท่านไหนที่มีเลขน่าสนใจลองคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ